P I G J B B J B B พระเก่าพระใหม่พระกระแสแบบไหน
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับที่ปริศนำเสนอเหรียญชนะจนของพระอาจารย์ประสูตินะครับ แต่ว่าในคลิปนี้จะไม่ใช่งานเหรียญนะครับ เขาจะเป็นงานที่เป็นงานพระผงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ ว่าพระผงของรุ่นนี้จะมีความสวยงามขนาดไหนเนาะเขาจะมาในกล่องที่เป็นกล่องแบบหนาๆใหญ่ๆสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็สกรีนด้านหน้าเป็นชนะจน แล้วก็สกรีนยันนะครับ แล้วก็เป็น ชื่อของพระอาจารย์นะเขาก็จะเหมือนกับกล่องของพระเหรียญเลยนะ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้เนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน ในองค์นี้นะครับรีได้มา 1 2 3มีใบบอกรายการนะครับ ได้ 44 หุ้มปิดทองคำแท้นะครับ ป้ายรวยทองนะครับ นี่มาดูกันนะครับ เป็นงานพระผงนะครับ แต่ว่ารายการนี้ สวยมากนะครับ เขาจะเป็นงานปิดทองนะครับ นี่นะ นี่ โอ้โห หนามากนะครับ พระผงนะครับ รุ่นนี้หนามากนะ สำหรับองค์ที่2นะครับ นี่จะออกเป็นสีเหลืองนะครับ ใบรายการบอกว่า เนื้อว่านมหาเสน่ห์108นะครับ ฝังเพชรปัดทอง หมุดนะจีวรว่านโรยนะครับโรยว่าน ตะกรุดทองทิพย์2ดอกนะครับ นี่นะ มาดูกัน มีตะกรุดทองทิพย์ด้วยนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะครับ คือวงกลมเขาก็พอดีนะครับ พอดีกับ เนื้อผงของเขานะครับ นี่มาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูงานนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูรายการนี้กันก่อนดีกว่านะครับ เป็นรายการเด็ดนะครับ รายการหุ้มทองนะครับ ตอนนี้ งานที่เป็นหุ้มทองคำแท้แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระผงรุ่นไหนๆนะครับ เขาแบบนิยมกันมากนะครับ คือกระแสงานปิดทองเนี่ย คือปังมากจริงนะครับ นี่นะ ราคานำโดดกว่ารายการอื่นๆเลยนะครับ นี่นะเขาจะเป็นรูปทรงเป็นทรงกลมนะครับ จะคล้ายๆกับงานเหรียญนะครับ เดี๋ยวไปให้ดูงานเหรียญนะ ถ้าเกิด FC ท่านไหนนะครับ ยังไม่เคยเห็นงานเหรียญนะครับ สามารถไปย้อนดูได้นะพี่ ในคลิปเก่าๆนะครับ นี่เดี๋ยวไปรีดให้ดู นี่นะ ขนาดใกล้เคียงกันมากนะครับ น่าจะเท่ากันเลยนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันก่อน เปรียบเทียบกันชัดๆนะครับสำหรับ งานเหรียญที่เป็นเหรียญกลมนะครับ เหรียญกลมหน้าเสือ นะครับ หน้าเสือนอนกินเนาะ ด้านหน้า นี่ขนาดเท่ากันนะครับ นี่นะ รายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมนะครับ นี่นะ อันนี้นะครับ เป็นแบ็คโรเดียมหน้ากากนวะ มาเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ ก็จะเป็นด้านบนจะเป็น เสือนอนกินนะครับ แล้วก็จะเป็นพิมพ์เสือเนาะ ด้านล่างจะเป็นหลวงพ่อประสูติปิยธัมโมนะครับ ส่วนขอบก็จะเป็นลายเป็นลายจักรนะครับ นี่ พิมพ์เดียวกันเนาะ พิมพ์เดียวกันเลยนะครับ ส่วนหมายเลขนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหมายเลขนะครับ นี่นะ อ๋อ ป้ายรวยนะครับ ที่บอกเมื่อกี้นะ เป็นคำว่ารวยนะครับ ตรงนี้จะเป็นป้ายรวย แล้วก็ส่วนความหนานะครับ เป็นพระผงที่ขอบหนามากนะพี่นะ นี่คุ้มๆนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนะครับ เขาจะเป็นตรงนี้เนาะ หมายเลขอันนี้จะเป็น พิเศษนะครับ น่าจะอ่านว่าพิเศษนะพี่ ก็ถือว่าเป็นงานพิเศษนะครับ งานหุ้มทองนะครับ น่าจะเป็นทองคำ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 96 เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 96 ประมาณนี้เนาะ ไม่ใช่ 100% นะพี่นะ ได้หมายเลข 27 นะครับ รายการนี้ ส่วนจำนวนการจัดสร้างไม่ได้บอกว่าสร้างกี่องค์นะครับ สำหรับรายการที่เป็นหุ้มทองคำแท้แบบนี้นะครับ อันนี้คือทองคำแท้นะพี่ แล้วก็ที่ปริสัมผัสนะครับ ถือว่าเป็นการหุ้มที่หนามากนะครับ อย่างรุ่นอื่นที่เราเคยสัมผัสกัน เขาจะ ค่อนข้างบางเหมือนทองคำเปลวนะครับ เอามาปัดนะครับ มาหุ้มมาปัดนะ แต่สำหรับรุ่นนี้ปริศไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีการหุ้มยังไงนะครับ ถึงหนาออกมาแบบนี้นะครับ สัมผัสได้เลยว่าหนานะครับ นี่นะ จะไม่เหมือนรุ่นอื่นๆที่ปริศเคยทำให้ดูเนาะ ถ้าเกิดรุ่นอื่นเนี่ย เราจะเห็นเนื้อของมวลสารเขานะครับ นี่ ขอบหนามากนะครับ ส่วนด้านหลังนี่นะ ก็จะเป็นหลังยันเดียวกันนะครับ นี่เดี๋ยวเราให้ดูเหรียญด้วย เป็นหลังยันเดียวกัน ขนาดเท่ากันนะพี่ ปริศคิดว่า รัศมีของเหรียญขนาดเท่ากันนะครับ เท่าที่ดูเนาะ แต่ความหนาคือหนามากนะพี่ นี่ อันนี้คืองานหุ้มทองคำแท้นะครับ นี่นะ แต่ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะ ส่วนใหญ่ก็คงจะ90 96 นะครับ ส่วนใหญ่นะ ส่วนรายการนี้นะครับ เนื้อที่เป็นอะไร เนื้อว่าน 108 นะครับ ส่วนรายการนี้ก็จะเป็นเนื้อว่านเนาะ ว่าน 108 ประมาณนี้นะครับ <laughs> จำไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้เขาก็จะ ฝังหมุดนะนะครับ นี่นะ ฝังหมุดนะหนึ่งที่ ตะกรุดทองนะครับ น่าจะเป็นทองทิพย์นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเสือนอนกินนะพี่ แต่ว่า เขาผ่านการโรย ผงทองเนาะ โรยผงทองนะครับ นี่นะ เขาก็จะโรยหนามากนะครับ ปกคลุมแบบจนไม่เห็นรายละเอียดของเสือนะครับ หนาจริงนะครับ แล้วก็ จะมีอะไรอีกไหมเอ่ย มีเหมือนเป็น เส้นผมจีวรนะครับ นี่นะ เป็นจีวรนะครับ นี่ สายสิญจน์จีวรประมาณนี้นะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลัง นะครับ มีจีวรของพระอาจารย์ด้วยนะ นี่ ส่องกันแบบชัดๆนะครับจีวรพระอาจารย์นะ เห็นเป็นตะข่ายตะข่ายตารางตารางเลยนะครับ ชัดจริงมวลสารแน่นนะครับ เข้มขลังมากนะพี่นะมวลสารแน่นนะ ส่วนหมายเลขนะครับน่าจะอยู่ตรงนี้นะหมายเลขอยู่นี่นะครับ รายการนี้นะครับจะได้เป็นหมายเลข25นะครับ ตอกสอเสือนะครับน่าจะมาจากพระอาจารย์ประสูติเนาะ อันนี้คือเดาเอานะ <laughs> นี่นะครับหมายเลข25แล้วก็มวลสาร คือเต็มระบบเลยนะครับมวลสารแบบเข้มขลังมากนะครับปัดทองโรยทอง ฝังหมุดนะนะครับแล้วก็มีตะกรุดทอง2ดอกนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้คือพระผงของรุ่นนี้นะครับ รุ่นชนะจนมนต์พยัคฆ์นะครับนี่นะก็จะเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับ ที่น่าเก็บน่าสะสมมากนะครับพี่ที่อยู่ใน วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะพี่อันนี้จะคือเป็นพิมพ์ยอดนิยมนะครับ สำหรับพระอาจารย์เลยเนาะเพราะว่าท่านเองก็เป็นเกจิท่านแรกเลยนะครับที่ทำเสือนอนกินแล้วก็เป็นตำนานของเสือเฒ่านะครับ วัดในเตานะครับเขาอ้อเนาะ นี่นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะพี่นะเป็นยังไงกันบ้างครับพี่สำหรับวัตถุมงคลชนะจนมนต์พการนะครับซึ่งก็จะเป็นรายการที่เป็นพระผงนะครับนี่นะ เป็นอีกหนึ่งรายการที่น่าเก็บน่าค้นหามากๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝาก FC ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับแล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะครับปริศจะนำวัตถุมงคลรุ่นไหนมาเปิดให้ FC ได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับนี่สวยๆ
PRIT ปริปริเย่เย่ ปริปริปิดพระเก่าพระใหม่พระกระแสแบบไหนถูกใจไม่แค่เข้ามาเก็บเข้ามาดูเข้ามาสะสมด้วยกันกับเปาริปริปิดพระ ปิดพระปิดพระ ริ